สวัสดีค่ะ คุณปู อุ้ย คุณปู <laughs> ไปไหนมาคะ ยังไง
เมื่อคืนนี้โอ้โหลุ้นปลาจนหัวงอกหมดเลย
<laughs> ดูปลา ดูปลาไม่หลับไม่นอนเลยนะคะ เพื่อนๆ หัวงอกเลย ตายแล้ว
ลุ้น ลุ้นลุ้นลุ้นปลา
คุณปลา เมื่อคืนซ้อมปลาเหรอคะ
อืม เอ่อลุ้นลุ้นลุ้นปลากับปลาของอาจารย์ผม
เป็นไง
ก็ ก็ก็เพราะโอ้ยปลาอาจารย์ผมอย่างนี้เลย
แต่เราลงคลิปให้ดูไม่ได้นะ
เออผมก็นั่งลุ้นว่าปลาผมมันจะจะจะอื้อหือ
ให้ดู ลุ้นจนงอกเลย
มัน เออลุ้นจนหัวงอกเลยเล่นนอนไม่หลับแล้ว <laughs> ลุ้นกับปลาอาจารย์ดูดิ
<laughs> โอ้โห เครียด เครียด
เครียดเล่นไม่หลับไม่นอนหัวหัวงอกหมดเลย
ของหัวงอกหมดเลย อยู่กับน้องปลาทั้งคืนทั้งวันเลย
ก็เพื่อนๆนะครับเดาเดาด่องผมก็
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็จะเสด็จมาแล้วนะครับ
วันที่สิบเจ็ด
เดาเดาด่อง
นะ
ก็ ไม่มีอะไรครับขอให้เพื่อนๆรักกันนานๆนะ รักกันนานๆนะ ก็วันนี้ทานข้าวด้วยกันนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุข
อ๋อวันนี้ วันนี้มีอะไรทานบ้างคะ นี่ มีหอยแมลงภู่
ก็กิน
โอ้ น้ำตก กินหรูนะเนี่ย ปู โอ้โห
โอ้ยปวดอยากปากแห้งอยู่แต่ป่าหิมพานต์
หมู อืม อ๋อคะ
กินแต่นารีผลเป็นประจำ
นาลีผลไม่ใช่มักกะลีผลนะ <laughs>
<laughs> กินแต่นารีผลไม่เคยได้กินมังสวิรัติเลย
ปู่พูดผิดแล้ว มักกะลีผล
เออนั่นแหละกินหมด
แล้วมัน เหรอ กินหมด
กินยันนรงนารีกินหมด
เหรอโอ้โหถึง
อืมอร่อยอยู่ หม่ำหม่ำ
แซ่บแซ่บ
อยู่ป่าหิมพานต์นะ หม่ำหม่ำ
อ่า หนู
หม่ำหม่ำแต่นารีผล
นึก นึกว่ากินน้องปลาไปเมื่อคืนแล้ว
เมื่อคืนผมนั่งลุ้นโอ้สี่ทุ่มห้าทุ่มน้ำท่าไม่ได้อาบแล้วก็ลุ้นกับปลาอาจารย์เนี่ยมันเป็นยังไงอืม ก็ ก็ดีครับดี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 
<laughs> ดีนะ อ่า
ก็ท่านใดนะครับอ้าว อยากจะ
เข้ามาดูที่บ้าน
เอาเข้าเข้าเข้า อ่าสั่งปลามาเลยก็ก็ก็ได้นะครับก็ไม่ต้องไปจ่ายแพงเพิงอะไรมากมายเอาไว้เล่นกัน ไอ้ผมก็ ชอบเพาะนะครับก็ ผมเห็นคนอื่นเขานะผมมีความสุขมากเลย
ทำไมอะคะ
คุณเชื่อไหมว่าผมก็เป็นเหมือนก็เป็นโรคจิตนะ โอ้โหก็เพาะปลากันนี่มากันทีเป็นกำมังกำมังเลย
เป็นก้อน
เป็นก้อนเลยยังกับลูกน้ำโอ้โหแล้วมันก็ปล่อยลงไปผมเห็นนะผมแบบ
แล้วของคุณน่ะ
โคตรแบบ สุดยอด
แล้วของปู่ล่ะจ๊ะ
ของปู่เหรอ
จ้ะ ช้อนออกมานี่
ไม่อยากจะพูด อีตอนเพาะอ่ะโอ้ยมันก็เยอะนะ
<laughs> จ้ะ
อ่ะแต่อีอีอีตอนปล่อยไปแล้วอ่ะสักอาทิตย์หนึ่งเฮ้ยมันเหลือกี่ตัววะ ขนาดเพาะแบบมืออาชีพเลยนะครับปู่อะมืออาชีพมากเลยเพาะ
โอ้โฮ ปุ๊บ เพาะมากี่ปีแล้วคะ?
ก็ก็ก็ได้เท่านี้ได้เท่าที่เห็นเนี่ย
<laughs>
เอาเก่งๆเลยนะ
จ้ะ
แบบจะได้ตัวผู้สักประมาณยี่สิบตัวสามสิบตัวเนี่ยผมโคตรดีใจเลย
อื้อฮือ
เออแบบโคตรโคตรดีใจเลยก็คือแบบประสบความผมถือว่าผมประสบความสำเร็จแล้วนะ
มันเสียเวลาเลี้ยงไหมคะ?
ก็ถามว่าเสียไหมก็มันเสียนะถ้าถามว่าในในในเชิงการเพาะเลี้ยงมันเสีย
อือฮึ
แต่ถามว่าเราไม่ได้เชิงค้าขายคือเอามาเพาะทางสายพันธุ์น่ะความชอบส่วนตัว
อืม
ก็เลยเลยเลยไม่ไม่มีคำว่าเจ๊ง
อา
เออก็เลยไม่มีคำว่าขาดทุน
<chuckles> ปู่พูดเพราะ ๆ นะคะ <chuckles>
เพราะว่าทำด้วยใจรักก็เลี้ยงกันก็เอาสายพันธุ์มาเลี้ยงเอาไว้
จ้ะ ไม่หลับไม่นอน น้ำท่าไม่อาบเลย ดูดิเนี่ยผมเผ้ายาวรุงรังเลย
เออก็ มันก็เลยไม่มีคำว่าขาดทุนสำหรับผมไม่มีคำว่าเจ๊งสำหรับผม <laughs> ก็
<chuckles>
ท่านใดนะฮะทางนู้นเขาก็ให้โอกาสนะครับไอ้อะไรนะไอ้พันธมิตรผม
มาเลย์
อ่าทางมาเลนะครับก็ก็ดีเขาก็ให้โอกาส
อา
ไอ้ที่ให้โอกาสไม่ใช่หรอกมันจะได้ขายปลาได้เยอะเพิ่มขึ้นมาอีกไอ้เรื่องของเรื่องนะครับแทนที่จะ
จะได้สั่งเยอะๆ <laughs> วันนี้ก็มีลูกค้าสั่งมานะคุณ
แทนที่จะสิบตัวก็กลายเป็นสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามก็ดีก็ได้เข้าถึงดี
ตอนเนี้ย ยี่สิบ แล้วค่ะ
เออก็ก็ดีครับก็ไม่ต้องจ่ายกันแพงแต่ที่แน่ๆขอให้เออมันแท้เหอะคือเสียเงินแล้วมันชื่นใจเขามั่งนะไม่ใช่โดนแต่ย้อมแมวย้อมแมวผม
<chuckles> จ้ะ อืม อืมอัน
ก็อยากให้คนไทยเนี่ยก็เนี่ยได้ไปแล้วก็ไปพัฒนากัน
อา อันนี้ปู่รับประกันนะคะ
เออ
ของแท้
รับประกันดิเดี๋ยวเดี๋ยวก็เอกสารก็มาก็จ่ายเงินไอ้ไอ้นั่นมันบอกว่าวันที่เท่าไหร่นะ
อ่า วันที่ ยี่สิบเอ็ด แต่มันเป็นวันอาทิตย์ ต้องเป็นวันที่ ยี่สิบสอง ไง
เออนั่นแหละมันก็ดีมันให้โอกาส
จ้ะเขาก็เผื่อเผื่อไว้ เผื่อมีลูกค้าสั่งอีก ยังไม่ต้องรีบ
ไอ้ไอ้ไอ้เก่งไม่เก่งนี่เราไม่รู้นะเพราะว่าเขาจัดมาให้เพราะว่า
เขาก็บอกว่าเก่งอะค่ะ
เออตามภาษาคนขายของมันก็ต้องว่าของมันเก่งมันดี
จ้ะ จ้ะ
อย่าไปคิดเยอะนะครับสนุกสนุก
แล้วปู่นั่งทางในดูแล้วเก่งไหม?
โอ้ย
<giggles>
มันคือของเล่นอย่าไปคิดเยอะเขามั่งเรามั่งนะ
จ้ะ ถ้าแพ้เป็นเรื่องปกติ
ไอ้ไอ้แพ้นี่เป็นเรื่องปกติถ้าชนะนี่มันผิดปกติเฮ้ยชนะมาได้ยังไงวะพลิกล็อก
เหรอ ถ้าแพ้แล้ว ถ้าแพ้แล้วค่อยอะไรนะคะ ถ้าแพ้แล้วค่อยอะไรนะ?
เออถ้าชนะไม่ต้องสั่งนะถ้าแพ้แล้วสั่งมาจะเอาเบอร์ไหน
<laughs>
<laughs> ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเพื่อนๆนะฮะก็ติดตามครับเดี๋ยวก็จะมีไอ้เดาเดาดองเข้ามานะครับแล้วก็เออไอ้ไอ้
จ้ะ ของเวียดนามนะคะมาเลย์
อินโดเนี่ยไอ้ตอนนี้เหลืออยู่กี่ตัวเนี่ยเมื่อวานมาเก้านี่ไปตัวนึงเหลือแปดตัว
นี่มีลูกค้าจองอีกคู่หนึ่ง
จองอีกคู่เหรอไอ้ไอ้ไอ้เทาแดงน่ะสวยมากเลยแต่จะเป็นรอยใหญ่นะรอบนี้ขอเป็นปลาสดมาเลยขึ้นมาจากบ่อ
ยังยังไม่ได้ใช่ อา
โอ้โหอย่างนี้เลยสวยเอาไปดีครับไปพัฒนาสายพันธุ์กันครับเราอย่าไปคิดว่าโอ้โหมันจะต้องดีอย่างนี้อย่างนั้นคือเราอะเราไม่รู้หรอกมันดีไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ที่แน่ๆเราได้เนื้อหนังได้โครงสร้างแล้วเราก็ค่อยๆไปพัฒนาครับไปพัฒนาเอา
อืม
นะครับแต่ถ้าเอาไปแล้วไปลองเออมันดีปลามันกัดแล้วไม่หนีกันหรอกครับปากหูหางก็มีอยู่แค่นี้มันไม่มีพิสดารเพียงแค่ว่าเออช่วงนี้ปลามันขึ้นมันมีเขี้ยวเท่านั้นเองใช่ไหมครับถ้ามันมีเขี้ยวแล้วมันกัดดีเออยังไงมันก็ดี
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าปลากัดดีอย่างเงี้ยตึ๊บตึ๊บตึ๊บแต่ไม่มีเขี้ยวยังไงมันก็เขาก็ว่าไม่ดีอีกเนี่ย ผิดตรงที่มันไม่มีเขี้ยวปลาผิดนะ
ใช่
อ่าปลาผิด
คนเลี้ยงไม่ผิด
อ่าคนเลี้ยงไม่ผิดปลามันผิด
คนเลี้ยงไม่ผิดปลามันผิด
ผิดที่เขี้ยวมันยังไม่มาแต่ถ้าเขี้ยวมันมาสิ
ใช่ แน่ะก็เสร็จสิ
เออ อ่ามันก็กัดเหมือนกันอ่ะหน้าหูหางมันก็ไม่มีอะไรพิสดารหรอกเราอย่าไปคิดเยอะสนุกสนุกครับเพื่อนๆ
<chuckles> ค่ะ จ้ะ
เอาที่เราไม่เดือดร้อนตัวเองลูกเมียเราไม่เดือดร้อนนะครับแล้วก็เล่นกันสนุกสนุกครับเลี้ยงเอาไว้สวยงามแต่ถ้าท่านจะเอาสายพันธุ์ของผมเนี่ยผมยืนผมยืนอ่ายืนสายเลือดไว้เลยคือไม่ให้มาปนกันนะครับไม่มีปนก็คืออินโดอินโดมาเลอินโดมาเลเนี่ยจะจะยืนเพราะว่าผมจะนำเข้ามาตลอดใช่ไหมฮะคือสายเลือดมันจะไม่นิ่งคือปลาผมจะนำเข้ามาตลอดเดือนนึงบางทีติดกันบางทีก็เดือนเว้นเดือนผมก็นำเข้ามานะครับเลือดมันมันไม่นิ่งไงมันมันมันจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนใช่ไหมไก่มันจะเปลี่ยนถ่ายเทตลอด
อา ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งซึ่งก็แตกต่างที่ว่าแบบบางทีเรามีคู่นึงอย่างเงี้ยแล้วเราก็ใช้ไปใช่ไหมแล้วก็พอรุ่นลูกมาก็ใช้กันไปอย่างเงี้ยเลือดมันก็จะด้อยแต่ของผมเนี่ยก็คือยืนพื้นไว้ก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยที่อยากจะเลี้ยงปลานะครับก็มาดูได้นะครับผมรับประกันเลยนะการันตีเลย
อืม ค่ะ ถ้าใครอยู่บริเวณใกล้ ๆ เราก็มามาเลือกที่บ่อได้ใช่
เออผมการันตีเรื่องเนื้อหนังเลยนะฮะไอปลามันจะจะจะขึ้นจะลงตอนไหนอ่ะมันมันอยู่ตรงนั้นเองแค่นั้นเองครับมันมันปลาถ้ามันมันช่วงจังหวะมันมามันก็เต็มที่ของมันแล้วครับอืมก็แค่นี้นะครับ
เดี๋ยวสิคะ ฝากเพื่อน ๆกดหัวใจ
อ่ะ เดี๋ยวจะต้องไปเข้ากรรมฐานอีกเนี่ย
เดี๋ยวฝากเพื่อน ๆ กดหัวใจ กดไลก์ กดแชร์ให้เราก่อนเรายังได้ไม่ถึง
ก็เล่นกับเขาไม่
พันเลย
คุณเชื่อผมไหมผมเล่นโทรศัพท์ไม่เป็นเนี่ยแต่ผมเนี่ยผมดูแค่อาจารย์ยอดนะสมัยก่อนนะฟังนิยายอาจารย์ยอดฟังธรรมะก็แค่นั้นเองแล้วก็ใครโทรมาศัพท์มาหาผมผมก็ไม่ผมก็ไม่คุยนะเพราะเพราะผมไม่รู้จัก
<chuckles> <chuckles> อืม
เพราะผมไม่ไม่เล่นโทรศัพท์เนี่ยก็ต้องอาศัยคุณไก่เขาเนี่ยบอกถ่ายปลาให้ผมหน่อยสิเออถ้าผมต้องพูดเขาดีๆนะถ้าไม่งั้นก็ไม่ถ่ายให้
ค่ะ โดนด่าโดนด่านะคะ <chuckles>
เขาก็ไม่ถ่ายให้นะครับเพราะผมมาเล่นโทรศัพท์ไม่เป็นขนาดผมไปออกทริปไปเที่ยวไปอะไรคุณเชื่อไหม
นี่เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ก็จะออกทริปอีกแล้ว Royal Enfield เขาอะไรนะ
เออผมไม่เคยได้ถ่ายรูปกับเขาเลยคนอื่นเขาก็โอ้โห
คลองมะเดื่อ คลองมะเดื่อ
ถ่ายรูปเซลฟี่กันอะไรกันตะปูไม่เคยเลย
เออ อืม ก็ดีแล้วแหละ นั่งเท่ ๆอยู่บนรถอะ <laughs>
พกโทรศัพท์ไปนะครับไปรู้อยู่ไหนก็ไม่รู้
พกเท่
ก็ไปล้วงหาเออ
ๆ อะพกเท่ ๆ อา ฝากเพื่อนสิคะ กด
ฝากยังไงอ่ะ
หัวใจ กดหัวใจให้ผมหน่อย
อ่าเขาว่าอ่ากดหัวใจ
อ่าค
กดตรงนี้
คอมเมนต์ให้ผมหน่อย
นะครับกดตรงนี้
ขอยอดให้ได้ พัน คน ผมจะได้มีตังค์ไว้กินข้าว
โอ้ยอย่าไปอย่างนั้นไม่ดีทำเป็นลิเกไปแล้วไม่เอาไม่เอา
<laughs> กดไลก์กดแชร์ให้ผมหน่อยครับ
เดี๋ยวกลางคืนต้องเข้ากรรมฐานอีกแล้วเนี่ย
งา วัน ไม่ดูน้องปลาแล้วเหรอวันนี้?
ไม่แล้วหมดเวลาแล้วเมื่อคืนนี้ลุ้นกับปาอาจารย์มาแล้ว
อ๋อ ลุ้นจนหัวหงอกเลย
ลุ้น
<laughs> โอเคค่ะ
โอเคครับเดี๋ยว
ฝากเพื่อน ๆ ไว้ด้วยค่ะ ทานข้าวกันสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับทานข้าวกันนะขอให้ทุกคนมีความสุขร่ำรวยเงินทองครับสุขภาพแข็งแรง